เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
ตอนนี้สวสมชายอยู่ในสายแล้วครับ
สวัสดีครับคุณวาสนพงศ์สวัสดีท่านฟัง เอฟ เอ็ม ร้อยห้านะครับ ก็วันนี้ให้เขาแก้ปัญหาเรื่องน้ำตาลไปก่อนนะเดี๋ยววันหน้ามีโอกาส
เออเดี๋ยวมาว่าน้ำตาลกันอีกที
เวลามาบอก
<laughs> ใช่
อ่า ในในฐานะในฐานะที่เคยทำเอ่อในแวดวงอุตสาหกรรมน้ำตาลก่อนจะมาอยู่วงการข่าวนะ
ใช่จำได้พี่เอ๋เลยเลยคือเมื่อกี้สายหลุดก็เลยยับเรื่องน้ำตาลไป
ผม
เดี๋ยวพี่เอ๋มาพากอืม
อ่าฮะวันวันหน้าจะเล่าให้ฟังก็ก็ก็จะบอกว่าชาวไร่อ้อยเป็นเกษตรกรที่เข้มแข็งที่สุด
ครับ
ในระบบเกษตรกรไทยเพราะว่ากฎหมายที่เกิดขึ้นด้วยระบบ เจ็ดสิบ สามสิบ
อือฮึ
คนที่ต้องยกย่องนะครับก็คือปัจจุบันท่านเป็นองคมนตรีคือท่านดรจิรายุอิสรางกูลณอยุธยา
อ่า ครับครับครับ
นะครับ ก็เป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมสมัยนั้นแล้วก็
อืม
สร้างระบบโครงสร้าง การแบ่งปันผลประโยชน์ ระหว่างชาวไร่อ้อยกับโรงงานขึ้นมานะครับ
ครับเจ็ดสิบสามสิบนี่แหละ
ซึ่ง กฎหมายก็พัฒนาอ่านั่นแหละครับแต่ว่าก็ดูทั้งเรื่องระบบการผู้บริโภคภายในประเทศด้วยดูทั้งระบบการส่งออกด้วยนะครับแล้วก็คลังสินค้าทั้งหมด
อืมครับ อืมอืม
ผมเข้าไปมีส่วนอยู่ในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหก ประมาณนั้นนะครับถึงปี
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ก็วางระบบตอนต้นก็ ทำให้เกิดความแข็งแรงนะครับแล้วก็ ดูแลผู้บริโภคด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ให้รัฐบาลเขาว่ากันไปกับชาวไร่ก่อนแล้วกันนะกับโรงงานนะว่าจะยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสจะจะค่อยมาว่ากันนะครับ
อือฮึอือฮึฮ่าฮ่า เดี๋ยวมาว่ากันเดี๋ยวมาว่ากัน ครับครับ
เออมาเรื่องของเอ่อ ของคนไทยที่ฮามาสกับอิสราเอลนิดนึงนะครับ
ห้าห้า
เอ่อก็เราสูญเสียไปสามสิบห้าคนเพิ่มขึ้นตรงนี้ไอ้ตัวประกันที่ยังสงสัยอยู่ว่าตกลงถูกจับตามที่รัฐบาลว่าหรือที่ สำนักข่าวต่างประเทศระบุว่าห้าสิบสี่คนอันนี้เป็นประเด็น เป็นประเด็นใหม่ซึ่งผมคิดว่าอาจจะบางส่วนเนี่ยที่ยังไม่ได้พิสูจน์อัตลักษณ์เนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่ เสียชีวิตด้วยแล้วบางส่วนก็ยังอยู่ในตัวประกัน ประเด็นที่ทูตอิสราเอลพูดว่าเอ๊ะประเทศไทยไปพึ่งกับอิหร่าน แล้วอาจจะไม่ได้ผลอันนี้ก็ท้าทายมากนะครับ ก็ก็ต้องระมัดระวังแต่ผมคิดว่า เมื่อวานคุยกับ ส่วนเกี่ยวข้องหลายทางก็ยัง ยังต้องพยายามสร้างความเข้าใจกับกับ เพื่อนโลกอาหรับนะครับเกี่ยวกับ Twitter ผมย้ำนะครับ
อืม
Twitter ของนายกครั้งแรกนั้นเป็นปัญหาจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้คนไทยเป็นเป้าหมายแล้วก็ส่วนที่สองคือคนไทยเป็นหน่วยกล้าตายทางเกษตรกรรมที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงเวลาอิสราเอลเขาบุกคืบเข้าไปในดินแดนที่เขาเขายึดเพิ่มจาก ปาเลสไตน์แถว ฉนวนกาซาก็ดีหรือลุกเข้าไปแถวเวสต์แบงก์อะไรก็ดีนะครับ
ครับ
ก็คนไทยก็เป็นประเทศที่กล้าหาญ <laughs> ก็เพราะเงินค่าจ้างสูงนะห้าหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแล้ววันนั้นเราพูดกันว่า ผมเห็นคลิปคนไทยเนี่ยเออผมเห็นก็เขาไปฝึกอบรมแล้วผมก็งงมากแล้วกระทรวงแรงงานนี่ฝากหน่อยเถอะ ก็ต้องแถลงข่าวจากจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ว่าจะมันจะไปสร้างแรงงานให้กับคนงานไทยที่ได้กลับจากอิสราเอลเป็นโครงการฝึกช่างฝีมือเรื่องทำหนังเอ่อเรื่องทำเครื่องหนังทำอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ไปช่างซ่อมมือถืออะไรเนี่ยผมว่าไม่ใช่อ่ะ คนคนไทยที่ไปอยู่อิสราเอลเนี่ยเรียนรู้เรื่องเกษตรกรรมแบบคิบุช
ห้า อืม
นะครับจากทะเลทรายทำให้มีผลผลิตที่แบบโอ้
อืม เออใช้ใช้น้ำหยดใช้อะไรต่ออะไรใช่ใช่อันนี้ต้องยอมคืออิสราเอลกับเทคโนโลยีเกษตรเขาเนี่ยความที่เขาต้องประหยัดน้ำนะพี่พี่พี่เอครับเขาเป็นทะเลทรายเนาะแล้วเขาสามารถปลูกอะไรต่ออะไรใหญ่ได้ขนาดนั้นเนี่ยโอ้เก่งอ่ะ
ส่งคลิปมานี่ดกดกมากเลยนะ ใช ได้เยอะแยะมากมายเลยนะ
เออ
แล้วก็แล้วก็เอ่อแล้วก็มีที่ผมเคยไปดูของเจียไต
ฮะ
ที่เอ่อ มณฑลแถวๆที่จีนอันหนึ่งนะเดี๋ยวจำชื่อเบียร์ไม่ได้เบียร์ชิงเต่าชิงเต่า
ครับครับ ฮะ
เลยชิงเต่าไป
ฮะ
ใหญ่มากนะอันนั้นก็ทำต้นเดียวนะออกมะเขือเทศเนี่ย โหเป็นดอกไม้เลย
เออ
แล้วก็เป็นไม้เลยแล้วก็ต้นนิดเดียวมันวิธีการเกษตรกรรมแบบนี้ผมคิดว่าอันที่หนึ่งนะ
อืม
เขาเรียกว่า เราเอาคนงานเหล่านั้นเนี่ยกลับมาเข้ากระบวนการ อบรมคนอื่นดีกว่า
ฮะฮะ
แล้วกระทรวงเกษตรเนี่ยเข้าไปใช้วิธีการปลูกมากปลูกน้อยได้มาก
อืมอืมอืม
พื้นที่เล็กน้อยสามารถมีแค่ไร่สองไร่ที่บ้านตัวเองเนี่ย
ห้า
สามารถสร้างผลิตผลได้เยอะแยะเนี่ย
ครับครับ
ต้นทุนมันจะต่ำลง
อ่าแล้วเกษตรกรเขาก็จะรวยอืมอืม
นะฮะวันนี้ อ่าอย่างข้าวเนี่ยวันนี้เราใช้ปลูกพื้นที่เยอะแต่ต่อไร่ต่อนาเนี่ยนะครับ
ครับ เออผลผลิตต่ำอืม
มันน้อย กว่าเวียดนามเขาซึ่งเขาผลิตต่อผลต่อไร่เนี่ยห่างกันกับสองเท่าแล้ว
ครับ
นะครับเพราะต้นทุนเราสูงเราจึงขายแล้วจึงขาดทุนและยากจนนะครับ
ครับ อือฮึ
โอเครัฐบาลก็เข้าไปซับซิไดซ์ส่วนหนึ่งก็ก็ว่าไปแต่อย่าไป ดีแล้วที่ไม่ไปเอานโยบายจำนำข้าวกลับมาให้เกิดปัญหาทุจริตกันอีกแต่
อืม ฮะ
ขีดเส้นใต้นะ ฝากสื่อมวลชนจับตาบอดนโยบายข้าวซึ่งขณะนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนตัวเข้าไปแล้วและมันมีกลิ่นอายของคนบางคนที่เป็นตัวแทนของเจ๊
อืม อืม
ซาลาเปาเข้าไปแล้ว
ครับ
นะครับ คดีจำนำข้าว จี ทู จี ภาคสองยังค้างอยู่ที่ปปช มีส่วนหนึ่งถ้าเรียกเขาเรียกระบบพิสูจน์ทำลายหลักฐานเนี่ยให้ระวังสองเนี่ยมีการอาฆาตแค้นเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์อย่าลืมว่ากระทรวงพาณิชย์นะครับข้าราชการสมัยนั้นนำโดยผู้หญิงเกือบทั้งหมดเลยนะ
อืม
แล้วก็เป็นอธิบดีเป็นปลัดหลังจากที่คุณมนัสสร้อยพลอยโดนคดีเนี่ยนะครับ ออกมาต่อสู้ร่วมกับกปปสนะ
ครับ
เออแล้วก็เป็นหลักฐานสำคัญในการดำเนินคดีเรื่องจำนำข้าว จี ทู จี ภาคหนึ่งและภาคสองที่ยังค้างอยู่ขณะนี้มีการกำลังเข้าไปเช็คบิลข้าราชการ ขีดเส้นใต้ให้ดูเลย
อืม อืม
สื่อนั้นไม่สนใจเลยหมดสนใจเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตผมเองกับคุณว่าก็สนใจแหละแต่
อืม
ผมก็ต้องบอกว่าในท่ามกลาง สื่อที่กำลังสนใจดิจิตอลวอลเล็ตและยังมีระยะเวลาอาจจะหกเดือนผ่านกฎหมาย หรือไม่ผ่านกฎหมายก็ตามเนี่ยอย่าลืมสองเรื่องสำคัญที่ขณะนี้กำลังมีการทำสามเรื่องโทษทีหนึ่งคือเข้าไปควบคุมครอบงำปิดกั้นสื่อ
อ่า ครับ
อันนี้ ที่พูดอย่างนี้เพราะในฐานะที่เป็นอดีตอุปนายกสมาคมที่เคยต่อสู้ร่วมตั้งแต่การเข้ารุกคืบความเป็นที่บ้านที่ชน ข่าวสดของกลุ่มทุนบางกลุ่ม
ฮะ
การเข้าไป ใช้ปปงตรวจสอบ ไทยโพสต์และเดอะเนชั่น
อือฮึ
ตรวจสอบพี่เปลวสีเงินพี่สุทธิชัยหยุ่นอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
รุกคืบด้วยการตัดโฆษณาทิ้งของบริษัทในเครือมติชนทีละเกือบร้อยล้านต่อปี
ยุคนั้นอืมอืมอืม
สั่งห้ามหน่วย ราชการทุกหน่วยลงโฆษณา
ครับ
ไม่ว่าสถานีโทรทัศน์วิทยุหรือหนังสือพิมพ์บางฉบับ
อืม
และสั่งห้ามเอเจนซี่ว่าถ้าเอเจนซี่ไปลงก็จะตัดงบเอเจนซี่ทั้งหมดด้วยนะครับ
อืม
บวกกับการใช้กฎหมายปปง ใช้อิทธิพลตั้งแต่ทั้งหลายทั้งหลายเข้าคุกคามสื่อวันนี้สถานการณ์กำลังใกล้เคียงกัน
อืม
มีการเข้าไปบล็อกในสถานี ข่าวของรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งที่รัฐควบคุมอยู่
อืม
ห้ามอาจารย์ธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์สมชัยศรีสุทธิยากรอะไรต่างๆนะครับหลายคนนะครับ
ฮะ
ถ้าไปวิพากษ์วิจารณ์รัฐในทางที่เสียหายเนี่ยถูกสั่งห้ามนะแต่ตอนนี้กรมประชาสัมพันธ์รายการคุณว่านกับผมยังไม่ถูกห้ามนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อาจจะไม่นานก็ได้
โทษสมัยนี้พี่เอ๋สมัยนี้จะบอกว่าแทรกแซงสื่อเนี่ยมันเป็นมุกเก่าเพราะว่า
<laughs> ก็โอเค
คือคือถ้าไปออกออนไลน์เนี่ยมันก็มีช่องทางออนไลน์ให้ออกได้เยอะแยะแล้วแล้วกลายเป็นว่ามันจะมันจะโดดเด่นขึ้นนะพี่เอ๋คือเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์ได้ทั่วไปคุยกันแล้วก็ผ่านกันไปก็รับฟังทุกฝ่ายอย่างที่นายกเศรษฐาพยายามจะบอกว่าเอารับฟังทุกฝ่ายก็ให้เป็นไปตามธรรมชาติแต่ถ้ามาปิดกั้นสื่อหรือว่าแทรกแซงสื่อเนี่ยเหมือนกับยุคโบราณเนี่ยมันทำได้ หรือว่าอยากจะทำเพราะว่าปิดไปแล้วไม่มีช่องให้ออกอะพี่เอ๋แต่เดี๋ยวนี้ในช่องออนไลน์มันมีเยอะแยะมันสามารถสื่อสารกันด้วยวิธีอื่นได้มันจะยิ่งกลายเป็นเรื่องใหญ่
แต่แต่แต่เขาก็ยังใช้วิธีเก่าอยู่ทำอยู่
นั่นสิอืมอืมอืมอันนี้เราก็พูดในฐานะ
เอ่อตอนนั้นก็ทำแต่แต่ก็บอกว่าไม่สำเร็จนะครับแล้วก็
ห้าห้าห้า
เห็นเห็นอย่างที่คุณสุริชัยออกมาสู้หรือคุณเปลวสีเงินออกมาสู้เนี่ยนะครับ
ห้าห้า ครับครับ
หลายๆคนเนี่ยเอ่อก็ก็คงไม่สามารถปิดกั้นได้นะครับผมก็บอกเลยวิธีแบบเนี้ยจะให้ไปดูรัฐธรรมนูญให้ดีนะ
ห้า อืม
รัฐบาลอาจจะอาจจะพังเพราะเรื่องนี้นะครับ
อืมอืม
ทีนี้ เรื่องที่สองก็คือการเข้าไปล้างบางข้าราชการเปลี่ยนบอร์ด
ห้า ห้า
แต่งตั้งโยกย้ายคนอย่าลืมผมบอกว่า ถ้าข้าราชการถูกย้ายก็เงินเดือนเท่าเดิม จากจากจากอธิบดีจากปลัดก็ยังเป็นเป็นผู้ตรวจนะเงินเดือนเท่าเดิมนะเพียงแต่อาจจะให้ตบยุงอยู่ที่สำนักนายกเดิมก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืมฮึ
ก็ให้ให้เก็บรวบรวมหลักฐานนะถ้าถูกกลั่นแกล้งให้ย้ายนะให้นึกถึงหลวงพ่อสององค์คือองค์แรกคือถวิลเปลี่ยนศรี
อืม ฮะ
นะครับเก็บหลักฐานไว้แล้วก็ไปฟ้องดำเนินคดี
อืม ครับ
นะครับซึ่งซึ่งศาลฎีกาก็จะตัดสิน เลื่อนคดีเพราะว่าท่านผู้พิพากษาหนึ่งในองค์คณะศาลฎีกาเก้าท่านเนี่ยนะครับท่านก็ ล้มแล้วก็มีปัญหานะครับเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ ป่วยเสียชีวิตนะครับก็กระทันหันก็ยังก็ต้อง
ฮะ
องค์คณะของคดีคุณถวิลและคุณยิ่งลักษณ์เรื่องการย้ายคุณถวิลเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ศาลศาลฎีกาจะต้องตั้งองค์คณะเพิ่มขึ้นมาใหม่หนึ่งคนจากที่ประชุมศาลฎีกานะครับ
ครับ
รอดูผลคดีนี้ว่าผมก็ให้นึกถึงนะครับว่าถ้าข้าราชการถูกรังแกจากฝ่ายการเมืองก็ให้นึกถึงหลวงพ่อถวิลเปลี่ยนศรีแต่ถ้าข้าราชการคนไหนทำงานตามมืออาชีพไม่เป็นไรครับระหว่างที่จะเซ็นอะไรตามที่ฝ่ายการเมืองไปบังคับให้ทำให้ทุจริตเรื่องอะไรเนี่ยครับแล้วไปอาสาทำขออภัยนะครับขอขออภัยญาติพี่น้อง แต่ผมยกให้ตัวอย่างให้น้องๆที่เป็นข้าราชการประจำและเป็นคนมือสะอาดให้ได้ฟังว่าให้นึกถึงหลวงพ่อมนัสมนัสสร้อยพลอย
อือฮึ ฮะ
ที่ที่ท่านเคาะกรรมไปติดคุกกันนะครับเพราะเพราะว่าต้องไปทำตามที่ฝ่ายการเมืองสั่งในคดีตอนข้าวก็
อืม
ให้นึกถึงหลวงพ่อสององค์นี้ไว้นะครับในการปฏิบัติราชการขณะนี้มีการเข้าไปคุกคามและขู่หรือดำเนินการว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามก็โยกย้ายข้าราชการทั้งหลายเนี่ยจะสังเกตเริ่มมีข่าวข้าราชการบางคนลาออกนะ
ฮะ
เห็นไหม
อืม
เห็นไหมแต่แล้วเริ่มมีข้าราชการบางส่วนก็พอพอถูกย้ายหรืออะไรเขาก็รู้สึกว่าเขาก็รับไม่ได้เขาก็ลาออกนะครับแล้วก็มีการตั้งบอร์ดเข้าไปเป็นบอร์ดนโยบายหลายๆที่ก็
ครับ
จริงอยู่การเมืองเข้าไปควบคุมนโยบายแต่ มันมีรัฐธรรมนูญรองรับในการแทรกแซงแม้กระทั่งท่านนายกนะ ผมเห็นแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะขัดกฎหมายแต่ว่าเอาละท่านจะสะสมไมค์ไปเรื่อยๆก็ได้ ท่านไม่มีหน้าที่ไปสั่งอธิบดี ดี เอส ไอ โดยตรงนะ ท่านมีหน้าที่ไปสั่งรัฐมนตรียุติธรรมนะคุณทวีสอดส่องนะ
ครับ
เออนะคุณจะไปสั่งเรื่องไอ้หมูเรื่องหมูเถื่อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
อืม
คือกำกำชับอะไรต่างๆได้ตำหนิอะไรแต่ว่าไปสั่งตรงเนี่ยผมว่าไม่น่าจะสั่งได้นะครับแม้จะเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดก็ตามนะครับอันนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับก็ข้อกฎหมายมันมันมันมีไว้ปกป้องทุกฝ่ายให้ทำหน้าที่ แต่ว่าเรื่องหมูหมูเถื่อนเนี่ยก็มีนิยามเขาเรียกว่ามีนิยายเรื่องการ เส้นสินบนเยอะพอสมควรนะครับซึ่งคงต้องตรวจสอบต่อไป
อืม ฮะ
ส่วนเรื่อง เงินเงินดิจิตอลอ้ออีกเรื่องหนึ่งที่หายไปคุณว่า
อืมอืม
สามเรื่องนะที่ผมออกมาตอนนี้คือหนึ่งเอ่อเรื่องโยกย้ายข้าราชการเรื่อง ควบคุมครอบงำสื่อนะ
ครับ
เรื่องที่สามเลยครับคือเรื่องกระบวนการ ของนักโทษชายชั้นสิบสี่เทวดาเนี่ยนะที่เขาเรียกกันเนี่ยนะ
ฮะ
ที่คปทคุณนกเขาคุณพิชิตชัยมงคลนะเขาประท้วงอยู่นี่มีคนอยู่สักสิบยี่สิบคนน่ะ
ครับ
สังคม นิ่งเงียบไม่ได้หมายความว่าเห็นด้วยแต่ที่น่ากลัวคือ คือคุณผมเอ่ยแล้วกันนะคุณทักษิณเนี่ยส่งรองแพทย์ใหญ่ซึ่งวันนี้ก็ได้รับได้ดีไปเป็นความจริงไม่ใช่เป็นแพทย์นะครับเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยเนี่ยก็วันนี้ก็กลับไปเป็นรองผู้บัญชาการศึกษาแล้วก็แต่งตั้งแพทย์ขึ้นมาเป็นรองแพทย์ใหญ่ จริงแล้วนะครับประเด็นก็คือว่า กระบวนการของคุณทักษิณยังไม่ได้เข้าสู่ระบบของเอ่อ การเขาเรียกอะไรการทำหน้า การที่เป็นนักโทษในเรือนจำอย่างแท้จริงซึ่งผมสนับสนุนให้ คุณทักษิณเนี่ยรักษาตัวในโรงพยาบาลตามสมควรไม่ว่าจะการผ่าตัดอะไรก็ตามนะ
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยคุณทักษิณก็อาจจะเอ่อเข้าโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวอยู่บ้างนะเอ่อ แล้วก็กลับราชทัณฑ์บ้างพูดตรงๆนะแล้วก็ก็วนกลับมาที่โรงพยาบาลตำรวจบ้างแล้วกันคือทำให้มันเป็นเอ่อเหมือนที่คุณภูมิสารผลคุณ
อืม
บุญทรงหรือใครๆต่อใครที่เป็นคนป่วยเนี่ยก็สามารถที่จะได้รับการรักษา ถ้าเป็นโรคมากก็รักษาที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นโรงพยาบาลของรัฐ
ครับ
ถ้าเบาแล้วนะครับ กลับไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่ต้องอยู่ในแดนไหนเลยผมยืนยันนะขออยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ให้รับให้ยอมรับกติกาของกระบวนการยุติธรรมบ้างนะครับไม่งั้นเนี่ยกระบวนการยุติธรรมจะเสื่อมเสื่อมถอยลงเรื่อยๆนะครับถือเป็นการสร้างทฤษฎีสมคบคิดที่ที่อันตรายต่อกระบวนการยุติธรรมและความศรัทธาในทุกสิ่งทุกประการของประเทศ ที่สำคัญที่ผมออกมาพูดคือมีขบวนการขณะนี้แล้วผมยังไม่เชื่อว่าจะทำสำเร็จนะแต่ผมต้องขอพูดแล้วล่ะ มีความพยายามเมื่อ สิบสาม ตุลาหนึ่งรอบ
อืม
ในการที่จะขอพระราชทานอภัยโทษนะครับในวันที่ รัฐบาลเนี่ยซึ่งความจริงก็ มีวันอยู่ก่อนแล้วนะครับคือวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
นะครับก็ประกาศเป็นวัน นวมินทร์ใช่ไหมครับขึ้นมา
อืมครับ
มหาราชเสร็จแล้วก็ นายกไม่อยู่มีรองนายกรักษาการและเตรียมจะเอาเข้าที่ประชุมครม.อนุมัติเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษ เป็นกรณีพิเศษในวันที่ สิบสาม ตุลาแต่มีการคัดค้านจากหลายส่วนหลายหน่วยจึงออกไม่ได้
ครับ
ร่างนั้นกำลังถูกปรับมาใช้ในวันที่ห้าธันวา
อืม
ไหนๆก็พูดแล้วก็จะบอกเลยว่ากติกาการขอพระราชทานอภัยโทษเป็นพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษนะทำเป็นการทำบุญใหญ่ให้ทุกปีตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นต้นมาก็ปีนี้ก็จะมีอีก แต่มีเกณฑ์ที่ผมทราบว่าเกณฑ์นั้นจะเอามาใช้ในเป็นการเกณฑ์ใหม่ขอให้ไปตรวจสอบดูนะครับว่ากรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมจะกล้าทำไหมไปเขียนเกณฑ์เป็นการทั่วไป โชคโชคดีที่คุณทักษิณไปได้รับเกณฑ์หรือเปล่าเนี่ยผมต้องไปตรวจสอบนะแต่ข้อมูลจากข้างใน ราชทัณฑ์หรือในต่างๆหน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมบอกผมว่า เขาจะเขียนเกณฑ์ว่า นักโทษที่ มีโทษจำคุกเหลือไม่ถึงหนึ่งปีให้ปล่อย
ครับ
โดยมีเงื่อนไขคืออายุเกินเจ็ดสิบมีโรคหลายโรค เรื้อรัง เข้าข่ายไหมคุณว่า
อืม
เป๊ะเลยไหม
อืม
เขียนเขียนเกณฑ์อันนี้เพื่อไปปล่อยนักโทษ ทั่วไป
อืม
ส่วนคุณทักษิณได้อานิสงส์ แต่ความจริงถ้ากลับข้างคือเขียนเพื่อคุณทักษิณและคนอื่นได้อานิสงส์
อืม อืม อืม
ก็โอเคจริงไม่จริงผมไม่รู้รอมติครม.อีกหนึ่งถึงสองสัปดาห์นี้เร็วๆนี้อาจจะออกครม.นะฮะแล้วผมคิดว่าอาจจะในช่วงนายกไม่อยู่ด้วยหรือเปล่านะครับเนี่ยกำลังจะอาจจะเข้าครม.เร็วๆนี้นะครับเพราะว่าท่านจะใช้ห้าธันวาเนี่ย
อืม
นี่ก็นี่เข้าไปกลางเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ติดตามนะครับทีนี้สิ่งที่กลัวคือน่ากลัวคือ ถ้าห้าธันวาคุณทักษิณซึ่งผมยืนยันว่าได้รับการพระราชทานอภัยโทษลดโทษจากแปดเหลือหนึ่งปีแล้วเนี่ยสมควรสนองพระมหากรุณาธิคุณด้วยการรับโทษอยู่ในเรือนจำ หนึ่งปีนะครับจะอยู่ในเรือนจำโดยโรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม
ก็ไม่มีใครว่าอะไรจะไปออกตามเกณฑ์ที่กระทรวงยุติธรรมกำหนดโดยคุณสมศักดิ์เทพสุทินรอเขียนไว้ก็คือ อยู่ในเรือนจำไม่น้อยกว่าหกเดือน หรือไม่อย่างหนึ่งในสามอย่างใดมากกว่ากันเนี่ยนะครับก็ออกยี่สิบสองกุมภาพันธ์เนี่ยผมคิดว่าสังคมก็ยังรับได้นะ คือลดครึ่งราคาจากหนึ่งปีอ่ะหรือหกเดือนอ่ะ
ครับ
นะครับแต่แต่ถ้าจะออกเดือนธันวานี้วันที่ห้านะครับก็แสดงว่าอยู่ในเรือนจำแค่ ไม่ถึงร้อยวัน นะครับอันนี้สังคมจะเกิดประเด็นข้อขัดแย้งขึ้นมาแล้วผมคิดว่าความขัดแย้งทางการเมืองความไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมจะเกิดขึ้นส่วนสุดท้ายคือเรื่องที่จะปรองดองไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรนปช เสื้อหลากสีเสื้อส้มอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย หวังจะใช้เรื่องปรองดองอันนี้ผมว่าเป็นไปไม่ได้เพราะเมื่อคุณทักษิณจะติดปีกแล้วแกก็เคยบอกแล้วไงอย่าพี่น้องไม่ต้องตามมาผมลงเรือแล้วขึ้นภูเขาแล้วผมไปแล้วนะครับ
อืมอืม
เพราะเรื่องปรองดองเนี่ยที่ผมสนับสนุนมาตลอดเนี่ยมันจะทำไม่ได้
ฮะ
และที่เงื่อนไขสำคัญคือ หลายฝ่ายไปคิดว่าร่างพระราชบัญญัติ นิรโทษกรรมที่พรรคก้าวไกลจะเสนอเข้าสู่สภาเนี่ย มันเดินต่อไปได้มันเดินไม่ได้ครับเพราะพรรคก้าวไกลไปเดินนโยบายเรื่อง นิรโทษกรรมเรื่องหนึ่งร้อยสิบสอง
ฮะ
ซึ่งผมยืนยันว่ามาตรการ หนึ่งร้อยสิบสองนั้นกฎหมายยานั้นเขาสามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเองก็คือการไม่ไป หมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์ไม่ดำเนินการในส่วนที่ ไปกระทำความผิด
ครับ
และถ้าความผิดแล้วเนี่ยถ้าคิดว่าเป็นการ พลาดพลั้งนะครับก็ขอพระราชทานอภัยโทษแล้วก็ ทำข้ออะไรสัญญาว่าจะไม่ กระทำการอีกเนี่ยอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะได้รับการพระราชทานอภัยโทษนะครับก็ไม่ใช่การไปออกกฎหมายเพื่อ ดำเนินการให้ อะไร เอายกเลิกโทษอ่ะพูดง่ายๆเหมือนเหมือนบังคับพระมหากษัตริย์ให้พระราชทานอภัยโทษไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะมันจะเกิดการที่การละเมิดเหมือนเหมือนกฎหมายหมิ่นประมาทอ่ะหมิ่นประมาทคุณว่าหมิ่นมาอยู่ๆเลิกไปเฉยเลยไอ้ไอ้พวกนี้ไม่ต้องรับโทษอย่างนี้ไม่แฟร์นะครับ
อืม ฮะ อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เรียนเลยว่าเส้นทางปรองดองขนาดนี้ อาจจะอุดตันหลังจากที่ถ้าวันที่ห้าธันวาคุณทักษิณออกจากเรือนจำเร็วกว่ากำหนดนะครับอันนี้ก็ฝากสังคมติดตามดูแต่แปลกใจมากคุณว่า
ครับ
คุณว่าได้ยินพรรคก้าวไกลพูดถึงไหม
อืม <chuckles>
สักคำหนึ่งสักคำหนึ่งได้ยินไหม
เออ
เออความเท่าเทียมเรียกร้องความยุติธรรมเรียกร้องแม้กระทั่งร้อยสิบสองยกเลิกร้อยสิบสองปฏิรูปสถาบันปฏิรูปกองทัพ ยกเลิกเกณฑ์ทหาร อะไรกันแบ่งแยกดินแดนเอออะไรนะเอ๊ะ ทั้งหลายแหล่เนี่ยออกมาหมดเลยนะ
ฮะ
เรื่องนี้หายเงียบเลยแปลกผิดปกติ
อืม อืม
นะโอเค
อืม
ขณะที่เรื่อง Digital Wallet เนี่ยออกมาคนเดียวคือคุณคุณไหม
ครับ
ใช่ไหมสิริกัญญาแต่ทั้งพรรคหายเงียบเหมือนกันนะ
อืม ฮะ
ทั้งที่มีกรรมาธิการการเงินเป็นประธานเศรษฐกิจกรรมาธิการเศรษฐกิจอยู่
ครับ
ก็ไม่พูดเรื่องนี้ แปลกแล้วก็กลายเป็นว่าเหมือนกับเหมือนข้อตกลงที่ผมได้ยินดีลลับ
อืม
ที่เจ๊คุณแม่ของเจ้าของพรรคตัวจริงของก้าวไกลหรืออนาคตใหม่เนี่ยไปด้วยเนี่ยนะ
ฮะ
ไปตกลงก็คือว่า ทั้งสองพรรคจะเป็นพันธมิตรถาวรกันตลอดไป
ฮะ
โดยแยกกันเดินร่วมกันปีขณะนี้ยังไม่อยู่ในสถานการณ์ที่จะร่วมรัฐบาล แต่จะร่วมกันในนโยบายหลายเรื่องเช่น รัฐธรรมนูญ เรื่องไอ้เรื่องตั้งก็แข่งกันไปอะไรก็ตามเนี่ยจะไม่ออกมาโจมตีเว้นแต่มีกระแส ก็จะออกมาติดตามเขาเรียกติดปลายนวมเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นคุณสิริกัญญาที่ออกมาผมว่าติดปลายนวมเล็กๆน้อยๆไม่ได้ต้านดิจิทัลวอลเล็ตจริง
อืมอืม อืม
อ่ะทีนี้ถามว่าขั้นตอนของรัฐบาลที่คุณเศรษฐาแถลงมาเนี่ย เพื่อจะออกพระราชบัญญัติเงินกู้เนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้
ฮะ
แต่ข้อท้วงติงที่ผมหรือท่านสวคำนูนก็คุยกันในกรรมาธิการแล้วเราก็ติดตามมาอยู่นะ
ครับ
คือ หนึ่ง มันไม่มีเรื่องเร่งด่วน
อืม
ยืนยันนะครับถ้าเร่งด่วนต้องออกพระราชกำหนดได้เลย ออกเลยห้าแสนล้านกล้าออกเลยพรกส่วนจะผ่านไม่ผ่านในอีกเรื่องนะ
ฮะ อืมอืม ครับ
สอง มันไม่มีความต่อเนื่องยกเว้นเห็นอย่างเดียวคือหนี้ที่ต่อเนื่องต้องชำระหนี้และดอกเบี้ยนะครับสามคือมีวิกฤตการณ์ร้ายแรง วิกฤตการณ์ร้ายแรงคืออะไรถ้าเป็นโควิดเป็นสงครามอ่าวเปอร์เซียเป็น เอ่ออะไรอ่ะเกิดสงครามโลกขึ้นมาหรือเกิดไอ้ต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนั้นเนี่ยใช่วิกฤตแต่นายกอธิบาย แค่ว่าอัตราเฉลี่ยของ จี ดี พี เนี่ยมันเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่แฟร์ต่อที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะมันเป็นการเอาเอเวอเรสต์มาใช้ นะครับในขณะที่ข้อเท็จจริงคือปัจจุบันเนี่ย จี ดี พี ที่หลังจากโควิดเนี่ยเราขยายตัวมานะครับนี่ตัวเลขของทั้งฟิชทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยนะ
อืม
ยืนยันว่า สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว และจะขยับเป็น สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า นี่ยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะมันก็ขึ้นไปแล้วเพราะอะไรเพราะมันฟื้นตัวไงนักท่องเที่ยวเข้ามายี่สิบกว่าล้านตอนนี้กำลังจะไปแก้ปัญหาเรื่องนักท่องเที่ยวจีนที่ออกฟรีวีซ่าแล้วเขาไม่มา ผมย้ำว่าที่เกิดปัญหาตอนต้นเนี่ยก่อนฟรีวีซ่าก็คือการไปไปให้เขาทำวีซ่าออนออนไลน์
ครับ
นะครับที่ค่อนข้างยุ่งยากสองก็คือคนจีนผมเช็คที่กลุ่มทัวร์ที่ทำจีนนะเขาบอกคนจีนเขายังไม่ได้ออกไปไหนมากนะ
อืม
เขาก็ยัง หลังจากที่สีจิ้นผิงวางมาตรการให้เที่ยวในประเทศเนี่ยเขาเที่ยวในประเทศเยอะขึ้น แล้วกลุ่มที่ออกไปก็จะไม่ได้เป็นเป็นเครื่องบินเหมาลำแบบแบบทัวร์ศูนย์เหรียญมาก่อนนะครับ
ฮะ
ก็ก็ไปแบบคนหนุ่มสาวคนมีตังค์อ่ะ เอ่อมามาแพงๆมาแบบนักไปเที่ยวยุโรปไปเที่ยวญี่ปุ่นมาเที่ยวไทยเนี่ยก็ก็มาทีละสองคนห้าคนเจ็ดคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ฮะ
ไม่ได้มาเป็นแบบถือธงเดินนำแบบเมื่อก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมของคนจีนก็เปลี่ยนไปขณะเดียวกันเนี่ย อาจจะมีปัญหาเรื่องของความไม่ปลอดภัยที่ออกไปในสื่อแล้วก็คนจีน บอกว่ามีการมาอุ้มกันที่เนี่ยนะครับ
อืม
อันนี้เป็นความละเลยของเจ้าหน้าที่ตำรวจในอดีตนะครับก็ต้องแก้ไขแต่ว่าตำรวจจีนมาลาดตระเวนคงทำไม่ได้แต่ว่า ถ้ามานอกเครื่องแบบในการประสานงานในทางลับเนี่ยผมคิดว่าทำได้นะครับ
ฮะฮะฮะ
ส่วนส่วนดิจิทัลวอลเล็ตผมย้อนกลับมาอีกก็คือว่า วิกฤตเศรษฐกิจที่เห็นเป็นความบอกว่ามันกำลังโคม่าแล้วมันกำลังจะอะไรแล้วเนี่ยถ้าเห็นว่าโคม่าจริงนะ
อืม อืม
เขาออกพรกอีกย้ำเลยนะออกพรกเลยเงินกู้
ฮะฮะ ฮะ
หรือ คุณเติมไปได้เลยในพระราชบัญญัติงบประมาณที่ผมเสนอมาตลอดว่า มีอยู่สิบหกล้าน สิบสี่จุดสามแปดหรือประมาณสิบห้าล้านเนี่ยสำรวจ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเอาคนจนเหล่านี้นะครับเข้าบัญชีแล้วจ่ายเลยตั้งแต่มกราไม่ต้องรอพฤษภาด้วยใช้งบประมาณแผ่นดินปีหกหกและหก
ครับ ฮะ
หกเจ็ดที่ยังไม่ออกเลยนะ ดันจ่ายไปเลยนะครับมันก็กระตุ้นเศรษฐกิจทำเรื่องโครงการ ช็อปดีมีคืน อะไรนะช็อปเอ่อหรือตั้งแต่ธันวานี้นะครับไม่ใช่ไปรอมกราหน้าคือไป
ฮะ
refund e-refund อะไรเนี่ยแล้วก็ เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นด้วยการจ้างงาน
ฮะ
นะครับทำเลยทำทันทีเนี่ยนะได้เยอะแยะเลยคนละครึ่งเนี่ยทำไปเลยนะ
อืมอืมอืม
สุดท้ายเนี่ย
แหมคนละครึ่งนี่ดีนะจริงๆแล้วก็คิดถึงอยู่
โอ้โหแล้วมันใช้ไม่
<laughs> สนุกออก
คุณว่าไม่ต้องไปคุณไม่ต้องไม่ต้องไปดูว่าคุณจะจนหรือรวยแหละ
เออมันสนุกดีนะเออทำเล่นเออแล้วมันมีปฏิสัมพันธ์กับคนซื้อคนขายมันสนุกดีพี่เอ
ถูกไหม เออ เออ
<laughs> เอาละหมดเวลาครับเดี๋ยวเรามาว่าต่อเรื่องนี้ยังต้องคุยกันอีกยาวเพราะว่าพอต้องปรับเป็นพรบแล้วมันก็มันก็ต้องผ่านหลายขั้นตอนนะพี่เอครับเดี๋ยวเราว่ากันขอบพระคุณครับ
ก็ก็คงต้องใช้เวลาติดตามนะครับแล้วก็
ครับครับ
จะจะอย่าลืมติดตามเรื่องอื่นเพราะผมคิดว่า
ใช่ใช่อันนี้สำคัญ
กำลังลากมาให้เราสับสนแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้หมายความว่าเรื่องนั้นไม่มีอยู่จริงมีอยู่หลายๆเรื่องที่
ครับครับโอเค
ซ้อนอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเวลาติดตามข่าวคงต้องดูทุกช่องทางแล้วก็ พึงใช้กระบวนการในการวิเคราะห์นะครับผมเชื่อท่านผู้ฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าทุกท่านวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็ ติดตามข่าวสารบ้านเมืองด้วย ความรักชาติบ้านเมืองร่วมกันแล้วก็เห็นประโยชน์แก่ชาติด้วยกัน
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand